สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบวรภัทร์ ไชยวุฒิ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มาจาก Gifted Math ครับ
ผมชื่อเด็กชายธีรดนย์ พุฒิไพโรจน์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมาจาก Gifted Math ครับ พวกเรามาจากทีม CASSINI
เป้าหมายของกลุ่มเราระหว่างโคจรคือ สังเกตวัตถุบนท้องฟ้า และการทดลองต่างๆในสภาพไร้น้ำหนักระหว่างโคจรรอบโลก แผนการของกลุ่มเราที่จะทำในภารกิจนี้คือ หนึ่ง วางแผนว่าจะศึกษาเกี่ยวกับวัตถุท้องฟ้าและการทดลองในสภาวะไร้น้ำหนัก สอง หาข้อมูลเกี่ยวกับอวกาศและการส่งยาน สาม ออกแบบและทดลองการส่งยาน สี่ นำผลการทดลองที่ได้แต่ละครั้งมาปรับปรุงแก้ไข
หลักการในการปล่อยยานคือ ความรู้เรื่องกฎข้อที่สามของนิวตัน แรงกิริยาปฏิกิริยา แรงที่เครื่องยนต์ปล่อยเชื้อเพลิงออกมาเท่ากับแรงที่จรวดเคลื่อนที่ไปในอวกาศ ส่วนเรื่องที่สองคือจรวดต้องมีความเร่งมากกว่าค่าแรงโน้มถ่วงหรือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง การที่จรวดต้องมีหลาย ๆ ท่อน เพราะเพื่อว่าเวลาแต่ละท่อนเชื้อเพลิงหมด ต้องปลดออกมาเพื่อลดแรงเสียดทานกับบรรยากาศ
การปรับวงโคจรของเรานะครับ เราจะใช้การปรับวงโคจรโดยทำตามกระบวนการอย่างง่ายครับ คือยิงจรวดขึ้นไปตรงๆ สิบ กิโลเมตร เปลี่ยนระยะห่างไปที่ สี่สิบห้า องศาตะวันออก และเบิร์นเครื่องยนต์ไปจนกว่าจะถึงจุดสูงสุดในวงโคจร จะอยู่เหนือ เจ็ดสิบ กิโลเมตร จากพื้นน้ำครับ เปลี่ยนองศาจรวดให้เป็นแนวนอนก่อนที่จะถึงจุดสูงสุดในวงโคจร เบิร์นเครื่องยนต์ที่ตำแหน่งจุดสูงสุดของวงโคจรจนกว่าจุดต่ำสุดในวงโคจรจะอยู่เหนือ เจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ ระหว่างการโคจรเราจะสำรวจและสังเกตวัตถุบนท้องฟ้าครับ
การกลับสู่พื้นโลก เราจะคาดการณ์ตำแหน่งการตกของยานอวกาศเมื่อถึงพื้นโลก แล้วก็จะหาความสูงที่เหมาะสมในการปล่อยร่มชูชีพครับ ผลที่ได้จากการทำงานคือ เราได้ศึกษาออกแบบวิธีการออกแบบยาน โดยเลือกใช้วัสดุที่มีการทนความร้อนเพื่อช่วยป้องกันจรวดไม่ให้เสียดสีกับบรรยากาศมาก การคำนวณหาความเร็วเพื่อไม่ให้หลุดวงโคจรของโลก และการคำนวณหาความเร่งที่ต้องมากกว่าค่าแรงโน้มถ่วงจึงทำให้การส่งยานไปอวกาศได้ครับ